เดี๋ยวเดี๋ยว พวกแกมาทำอะไร ร้านเราไม่ได้รับผักนะ ไปไกลปะ
เปล่าครับเปล่าครับผมไม่ได้มาขายผักพวกผมอ่ะมากินข้าวครับข้าวเปล่าสองที่แล้วก็ซุป แล้วก็ผัก
ผัดผักไม่มี
เอาซุปอะไรก็ได้ครับที่หอม
ทั้งหมด1,050
ทำไมแพงขนาดนี้พวกเราสั่งอาหารไปแค่2อย่าง
เราจะเข้าร้านนี้จริงๆหรอ
ร้านนี้แหละ
แล้ว คุณมีเงินจ่ายเหรอ
ถ้าคุณอยากกินอ่ะผมก็มีจ่ายอีกอย่างอ่ะในชีวิตนี้เราอ่ะยังไม่เคยกินร้านอาหารหรูๆแบบนี้เลย กินสักครั้งจะเป็นอะไรไปใช่ไหม
ก็จริง งั้นเราเข้าไปในร้านเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พวกแกมาทำอะไร ร้านเราไม่ได้รับผักนะ ไปไกลปะ
เปล่าครับเปล่าครับผมไม่ได้มาขายผักพวกผมอ่ะมากินข้าวครับ
งั้นเชิญ
อาหารร้านเนี้ย ต้องแพงมากแน่เลย
ไม่เป็นไรหรอก เราสั่งกับข้าวมาสัก2อย่างแล้วก็ข้าวเปล่า2ถ้วยอย่างน้อยๆเราก็เคยมากินร้านหรูๆแบบนี้
อืม ก็ได้ ฉันสั่งไม่เป็น งั้นคุณสั่งนะ
พนักงานสั่งอาหารหน่อยครับ คือว่าผมอ่านหนังสือไม่ออก อันเอาข้าวเปล่า2ที่แล้วก็ซุป แล้วก็ผัก
ผัดผักไม่มี มีแต่ยำ ซุปเห็ดทัฟเฟิล แล้วก็ต้มแซ่บโกเบตุ๋นจะเอาอะไร
งั้น เอาซุปอะไรก็ได้ครับที่หอมๆแล้วก็ข้าวเปล่า2ที่แล้วก็ยำครับ
โอเค รอสักครู่ ไม่เคยกินนี่จะเข้าร้านหรูอีกนอกจริง
อีกหน่อยอ่ะถ้าผมมีตังค์แล้วผมจะพาคุณมากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้ทุกวันเลย
ได้สิ
อืม ซุปอันนี้หอมมากเลย
ใช่ทั้งหอมทั้งอร่อยเลย กินเยอะ
อิ่มแล้วใช่ไหมคุณ
ๆอืม
พนักงานครับคิดเงินหน่อยครับ
ทั้งหมด1,050
ทำไมแพงขนาดนี้พวกเราสั่งอาหารไปแค่2อย่างเองนะ
นี่ พวกคุณกินอะไรไปคุณไม่รู้เหรอ นี่มันต้มแซ่บโกเบตุ๋น
ต้มแซ่บโกเบตุ๋น
ใช่ ราคา990
ทำไมแพงขนาดนั้นคุณไม่แจ้งพวกเราก่อนล่ะ
เอ้า ก็คุณเป็นคนบอกฉันเองว่าต้องการซุปอะไรก็ได้ที่หอมๆอร่อยๆไม่ใช่เหรอ
ที่รักตอนนี้เรามีตังค์อยู่เท่าไหร่
700 บาทเอง
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าผมขอเวลาสักครู่นะครับ ปีใหม่ คุณตามผมมา ปีใหม่ ทำไมคุณไม่แนะนำอย่างอื่นให้กับพวกเขาแค่ดูก็รู้ว่าพวกเขาอ่ะไม่น่าจะมีเงินอะไรมากมายแล้วทีเนี้ยพวกเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
ก็พวกเขาสั่งอาหารไม่เป็นนี่คะ บอกแค่ว่าให้ฉันเสิร์ฟอะไรก็ได้ ฉันก็ทำตามนั้น
พอได้แล้วคราวหน้าคราวหลังอ่ะคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะเข้าใจไหม
ค่ะ
แล้วค่าอาหารของพวกเขาเท่าไหร่
1,050 บาทค่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณทำอย่างอื่นเลย
ค่ะ
ทำไงดีอะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าพอดีเมื่อสักครู่พนักงานของผมคิดเงินผิดครับทั้งหมด200 บาทครับ
นี่ครับ
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
เรากลับบ้านกันเถอะ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ